อุ้ยโอ้ คลิปนี้มาดูรถแปลกๆกันหน่อยครับ อันนี้ไว้ทำอะไรครับ
อ๋อเอามาโชว์ตู้แอร์เป็นโมเดล
โมเดล
อ่ามาโชว์ตู้แอร์เลย
อันนี้สามารถเอาติดชนหางปั่นได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหม อ่าอันนี้อยู่ที่ไหนครับ
เนี่ยบุรีรัมย์เซ็นเตอร์
อ๋อ เขาเอามาโชว์ตู้
ใช่ครับ
อ๋อ เอามาเป็นโมเดลโชว์ตู้ครับ สามารถทำเป็นรถ ตีดินปั่นนาได้นะเนี่ย ล้อนำเบอร์สิบแปด ก็เดินของอะไรไม่รู้ครับ
ฮัลโหล อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับบูธไหนก็เปิดเสียงได้นะครับแต่ว่า ในตัวนะครับกองการกุศลก็ประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับ
อุ้ยโอ้ ลงแบบนี้เลยครับ โอ้โห ลงแบบ โอ้โห วางปั๊มไว้ด้านข้างครับ หม้อน้ำหม้อออยก็อยู่ด้านหน้าเลยครับ
ฮัลโหล ช่วงนี้พิธีกร กิติกรรมศักดิ์นะครับ ขึ้นมาประจำหน้าที่ที่กองการกุศล ของวัดจอมไร่แล้วนะครับในช่วงนี้ก็จะได้ประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ผมขออนุญาตไปอาบน้ำก่อน หลังจากนั้นก็มาร่วมด้วยช่วยกันกับพิธีกรกิติกรรมศักดิ์นะครับ ซึ่งมาทำหน้าที่ เป็นพิธีกร ที่มาออกแบบทำบุญนะครับให้กับบรรดา รถการเกษตรการเกษตรทุกชนิดนะครับที่มาทำบุญมาสร้างกุศล นะครับร่วมกับทางช่างปุ้ม พร้อมทีมงานในครั้งนี้เป็นปีที่สี่แล้วนะครับ เมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วในลานบุญสร้างกุศลของวัดดอนไร่ ก็กราบเรียนเชิญชวนครับ ท่านก็มาจับจองบูธของท่านแล้วแต่ว่าท่านอาจจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับที่ท่านนะครับโดยเฉพาะที่ท่านไม่จับจองเป็นเจ้าของสถานที่คือตั้งบูธของท่าน
โอ้เท่ดีครับ งานนี้มีอะไรแปลกๆมีของแปลกๆให้ชมเยอะเลยครับ
ก็มาติดต่อ ช่างปุ้มนะครับและทีมงาน
ปั๊มวางอยู่ตรงนี้นะ
ก็เพื่อจะได้ จัดสถานที่นะครับให้ความสะดวกกับท่านนะครับ ครับเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับก็ เรียนเชิญทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ หลังจากนั้นนะครับก็ในส่วนตรงนี้ก็จะบอกเล่าเล่าสู่กัน
เขาจะทำอะไรครับ
ในส่วนตัวแทนหรือว่าคณะกรรมการของวัดจอมไร่ของเรานะครับ
เดี๋ยวรอรอชมครับ
ก็จะชี้ทางออกบอกทางถูก
เอามาโชว์ครับ รถแปลกๆ ฝากช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยครับ